สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมแล้วก็รับฟัง LifeStyleBy ตุ๊กค่ะ มาจ้า มาดูมาชมนะคะ ทองอุไรแล้วกันนะคะ ช่วงนี้นะ หน้าฝน เขากำลังบานสะพรั่งนะคะ เหลืองอลามนะคะ สีสันสวยงามค่ะ ชอบสีเหลือง อมเขียว เขียวตรงไหนเขียวใบค่ะ ชอบสีเหลืองนะคะ ที่มีความปนของสีเขียวที่ใบด้วยนะคะ ค่อนข้างที่จะสวยเลยทีเดียวนะคะ ทองอุไรค่ะ ดอกสีเหลืองสดใสนะคะ ปลูกง่ายเกิดง่ายด้วยนะคะ ในเขตร้อนทั่วไปค่ะ ไม่ควรปลูกในที่มีน้ำอ่าสูงๆไปสันนะคะ มักมองแห้งๆว่าสันเถาะนะคะ ปลูกข้างถนนเนี่ย ก็นิยมปลูกข้างถนนนะคะ เกาะกลางถนนแล้วก็เหมาะสำหรับปลูกใน มุมใดมุมหนึ่งของบ้านนะคะ ที่แดดถึงด้วยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลเนาะว่าจะปลูกนะคะ ในที่แบบใดมักปลูกหมอบมักปลูกอ่าแบบใดจังซี้นะคะ มักปลูกที่ไหน อันนี้อยู่หน้าบ้านนะคะ อันนี้อยู่หัวหน้าบ้านนะ อันนี้อยู่หัวหน้าบ้านนะคะ ก็เป็นไม้ดอกนะคะ ไม้ดอกไม้มงคลนะคะ ที่ค่อนข้างจะโตเร็วโตไวด้วยนะคะ แล้วก็ ตัดกิ่งเขาเขาก็โป่งออกมาเรื่อยๆนะคะ สามารถนำไป ไหว้พระได้ด้วยนะคะ ยังไงนะคะ กับใครที่ชื่นชอบในการปลูก ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ก็ดูแลง่ายค่ะ ทนแรงได้ดีเลยทีเดียวนะคะ เป็นไม้มงคลที่นิยม จัดสวนนะคะ แล้วก็นำมาใช้บูชาพระนะคะ ต้นไม้ที่ โตไว โตเร็วนะคะ ผลัดใบนะคะ ในหน้าแล้งนะคะ ผลัดใบไปค่ะ ทนแรงได้ดีนะ ช่วยเสริมโชคลาภให้กับผู้ปลูกด้วยนะคะ กับความเชื่อความศรัทธานะคะ มีวิธีปลูกที่แตกต่างกันไปด้วยนะคะ สามารถที่จะนำใบเขาเนี่ยนะคะ นำใบเขาไปชำไป ปักลงดินนะคะ เดี๋ยวเขาก็นะคะเกิดรากนะคะ เกิดใบนะคะ ขึ้นมาเองนะคะ ตามธรรมชาติของเขา แล้วก็หักกิ่งแล้วก็ไปเสียบนะคะ แล้วก็เกิดเองค่ะ ปลูกง่ายค่ะ ใครที่ คิดอยากจะปลูกนะคะ ในเรื่องของต้นทองอุไรนะคะ ไม้ดอกที่มีสีสันสดใสจริงๆค่ะ มองแล้วนะคะ สบายตาค่ะ ขับรถไปนะคะ ขับรถไปตามถนนสองฟากข้างทางนะคะ คุณก็จะแนมเห็นนะ ในเรื่องของทองอุไรที่เหลืองอร่ามเลยทีเดียวนะคะ สวยสดและงดงามนะ ออกดอกตลอดทั้งปีเลยนะคะ ปลูกง่ายโตไวโตเร็วนะคะ ดูแลง่ายด้วยนะคะ มีถิ่น เขาก็มีถิ่นกำเนิดนะคะ ในแถบอเมริกาเขตร้อนเลยทีเดียวนะคะ ก็มีหลายสายพันธุ์อยู่นะ